เรื่องของจักรวาลมาเวลดีกว่า ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับจักรวาลมาเวลมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจักรวาลมาเวลเขาเริ่มขยับเขยื้อนละ ผมพูดบ่อยครับว่าปี 2024 เนี่ยเป็นปีแบบแช่แข็งเลยครับจักรวาลมาเวลไม่ไปไหนเลยครับ อยู่นิ่ง ๆ เลยฉายซีรีส์ Echo มาก็ไม่ค่อยจะเกี่ยวอะไรกับใครเขาฉาย Daredevil ไม่ใช่ Daredevil สิฉายอะไรนะDeadpool and Wolverine มาก็เป็นเรื่องของมันเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครเขา ดังนั้นเนื้อเรื่องหลักอะที่มันต่อเนื่องมาจาก Avenger Endgame Avenger Infinity War อะไรพวกนั้นนะครับ ที่มาต่อแล้วเป็น Spider-Man No Way Home มี Doctor Strange in the Multiverse of Madness แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ที่มันเล่าต่อๆกันอะทำให้เรื่องเส้นเรื่องหลักของจักรวาลมาเวลมันเคลื่อนที่บ้างเนี่ย ปีที่แล้วไม่มีเลยครับ นิ่งมากนิ่งมาก เพราะว่าหลายอย่างที่set up ไว้มันไม่ work กะจะไปต่อทางนั้นทางนี้แล้วเสียงตอบรับไม่มีเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ Eternal อ่ะ ผมได้ยินว่าตอนนั้นน่ะเควินเฟกีกะว่าที่ Eternal work เนี่ยเขาจะไป way นั้นเลยนะครับ ไม่ work ซะงั้น มีสองสามอันนะ เดี๋ยวผมจะไปทำจะไปรวมรวมมาเขียนสกู๊ปสักทีแล้วกันว่าไอ้ที่เปิดไว้แล้วแบบ เหมือนท่าทางจะทิ้งแล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง ผมว่า Eternal กับ ไอ้ Moon Knight อ่ะผมว่าสงสัยไม่ไปต่อแล้วว่ะดูเงียบแปลกๆนะดูเงียบแปลกๆ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อกัปตันอเมริกาเข้าฉายเรียบร้อยแล้วนะครับ กัปตันอเมริกา Brave New World เราก็เห็นว่า โอ้ย Marvel Cinematic Universe เขาเดี๋ยวเขาเดินแบบ เดือนเว้นเดือนเลย หลังจากนี้นะเขาจะเดินแบบเดือนเว้นเดือนเลย หลังจาก กัปตันอเมริกา Brave New World นะ ก็จะเป็น Daredevil Born Again ซีรีส์แล้วก็จะไปต่อที่ Thunderbolt และปีนี้เรื่องสุดท้ายของปีนี้ก็จะเป็น Fantastic Four The Fantastic Four First Step เรียกว่าเปิดใหญ่เปิดโตเลยครับ แล้วเรื่องก็จะดำเนินไปเส้นเรื่องหลักก็จะดำเนินไปอย่างน่าสนใจ เมื่อโปรเจกต์หลังจากกัปตันอเมริกา Brave New World เป็นซีรีส์ Daredevil Born Again เนี่ย ผู้สื่อข่าวเขาก็เล็งไปที่ชาลีคอกครับ ชาลีคอกคือคนที่รับบทเป็น Daredevil มาตั้งแต่ซีรีส์แล้ว อันนี้เป็นโปรเจกต์สานต่อนะครับ Marvel Cinematic Universe รับลูกต่อมาจาก Fox เขาทำมาสักพักแล้วล่ะ แล้วก็ไม่ได้โละเขาจะเอาต่อ เพราะว่า อันนี้มีการยืนยันแล้ว เพราะว่าตัวละครของชาลีคอกซ์เนี่ย มันชื่อไอ้แมตต์เมอร์ดอกเนี่ย มันไปปรากฏตัวใน Spider-Man No Way Home เรียบร้อยแล้ว ไปเป็นทนายความว่าฟาร์มให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์นะแล้วก็มีโชว์นู่นนี่นิดหน่อยครับ แล้วก็ในซีรีส์ก็เข้าใจว่าผมไม่ได้ดูนะ ไม่ค่อยได้ดู เข้าใจว่ามีการใส่ตัวละครที่มีความเชื่อมโยงกับจักรวาลของ Daredevil เข้ามาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน Echo เราเห็นมีไอ้ Kingpin มั้ง ปีนี้ก็ไอ้ Daredevil Born Again ก็เลย น่าจะมีความเกี่ยวเนื่องแล้วก็เชื่อมโยงอะไรบางอย่างไม่มากก็น้อยไปที่ Avengers Doomsday กับ Avengers Secret War ครับ เมื่อทราบแบบนี้แล้วเนี่ย ทางสื่อ GQUK ครับเขาเจอคุณชาลีคอกซ์เขาก็เลยสัมภาษณ์ถามชาลีคอกซ์ว่าเอาจริงๆเนี่ย เรื่องราวที่อยู่กำลังจะดำเนินใน Daredevil Born Again เนี่ยมันจะอยู่ในถนนเส้นที่จะมุ่งไปสู่ Avengers Doomsday กับ Avengers Secret War ไหม ชาลีคอกซ์บอกว่าผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นไป ผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นไปได้มากกว่าที่เคยเป็นมากเลยนะใช่ผมอยากเล่นอยากเป็นส่วนหนึ่งของ Avengers หรือว่า Spider-Man ภาคใหม่อะไรแบบนั้น มีอยู่2เหตุผลก็คือ1ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมกลายเป็นแฟนที่ค่อนข้างจะ เป็นแฟนแบบ geek เลยของตัวละครตัวนี้แล้วก็รู้สึกแปลกๆว่าถ้าเขาอัปเกรดไปอยู่ในระดับที่ได้มีโอกาสอยู่ในทั้ง Spider-Man อยู่ใน Endgame เนี่ยตัวละคร Daredevil มันจะเป็นแบบไหนอีกเหตุผลก็คือชาลีคอกบอกว่าถ้าผมได้เล่นเนี่ย ถ้ามีโอกาสได้อยู่ใน Daredevil ถ้ามีโอกาสได้อยู่ใน Avengers หรือว่าอยู่ในหนัง Spider-Man เนี่ยมันน่าจะเปิดโอกาสทางการแสดงให้กับผมได้อีกหลายๆทางการพูดแบบนี้ให้สัมภาษณ์แบบนี้ของชาลีคอกซ์นะครับสื่อต่างประเทศเขาตีความว่า ชาลีคอกซ์ พูดแบบสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของซีรีส์ Daredevil ครับว่า มันน่าจะมีทั้งเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็ มีโอกาสที่อันนั้นน่ะจะเอาไปผูกต่อกับเรื่องราวที่จะอยู่ใน Avengers Doomsday กับ Secret War เจ้าตัวเนี่ยจริงๆเคยปรากฏตัวใน Marvel Cinematic Universe มาแล้วสั้นๆนะครับใน Spider-Man No Way Home ครับ แต่โอกาสที่ Daredevil จะไปอยู่ใน เรื่องหลักเนี่ย เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย เอาจนถึงตอนนี้เนี่ยจากที่เราเห็นว่าเขาจะเปิด Thunderbolt มาเขาเปิดกัปตันอเมริกามาแล้วเนี่ย ผมว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับที่ Daredevil ก็จะอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะว่า จากการเห็นการ set up ทีมใหม่ซูเปอร์ฮีโร่ไม่ใช่แบบ Avengers ทีมใหม่อย่างเดียวนะแต่ตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ชุดใหม่ของ Marvel Cinematic Universe ทั้งหมดเนี่ย ท่าทางว่า Marvel Studio เขาอยากจะดำเนินไปแบบที่เริ่มต้นกับตัวละครเซตใหม่ให้มากที่สุดครับ เขาปล่อยมันเกษียณไปหลายตัวแล้วนะจริงผมเขียนเรื่องนี้ไว้นะแต่ว่า ทำไมเราไม่เอาขึ้นวะเดี๋ยวไปเอาขึ้นแล้วกัน มันมีตัวละครหลายตัวที่เขา retire ไปแล้ว เหมือนว่าจะไม่ใช้แล้ว คุณดูเป็นทีมนะทีม Avenger นี่ทั้งตายทั้ง retire เกือบไม่เหลือละต้องสร้างทีมใหม่ทีม Guardian ก็ retire ไปค่อนทีมละเห็นไหมมีทีม Guardian ใหม่โผล่เข้ามาไอ้ทอก็ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ตัวละครเก่าๆเนี่ย นอกจากนั้นก็ตายไปมั่งอะไรไปมั่งนะครับคือปลดระวางไปหลายตัวแล้วนะครับคราวนี้เขาอยากจะฟื้นกลับคืนมาให้มันกลายเป็น Marvel Cinematic Universe โฉมใหม่ที่มาพร้อมกับตัวละครเซตใหม่จริงๆครับเอารอดูก็แล้วกันว่าโฉมใหม่ที่มาพร้อมกับตัวละครเซตใหม่จริงๆเนี่ย เอาจริงๆแล้ว Daredevil จะอยู่ในนั้นหรือไม่นะครับรอติดตามชมก็แล้วกันซีรีส์ Daredevil Born Again ผมจำไม่ได้แป๊บนะ Daredevil Born Again Release วันกำหนดปล่อยของ Daredevil Born Again คือวันที่ 4 เดือนหน้าครับ ปล่อย 2 ตอน โอ้ น่าเบื่อชิบหายเลย เดี๋ยวนี้มันไม่มีพฤติกรรมการปล่อยทีละปึกแล้วเหรอครับ ปล่อยมาทีเดียวโมกหนึ่งเลยอย่างเงี้ยเขาไม่ทำว่าเหรอ ปล่อยมาทั้งก้อนอย่างนั้นนะครับ Netflix เคยบอกไม่ใช่เหรอพฤติกรรมเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ เราต้องให้เลือกเองคนดูเลือกเลย จะดูทีละหมด หรือจะดูทีละตอนอะไรก็ได้ทำไมหลังๆขยันปล่อยทีละตอนวะ Daredevil ปล่อย 2 ตอนนะ 2 ตอนนะ วันที่ 4 มีนานะครับ กากบาทเอาไว้ได้เลยนะ ผมว่าอันนี้ผมจะดู แต่ผมไม่แน่ใจอ่ะ ผมต้องดู Daredevil ก่อนหน้านั้นทั้งหมดไหมอ่ะ ไม่ดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเพิ่งย้ายมา MCU เนี่ย ดูอันนี้ไปเลยก็ได้เนาะขี้เกียจแล้วอ่ะ <laughs> เหนื่อยเหลือต้องทำ recap พอนะไม่ได้ดู ไม่เคยดูเลยทำ recap นี่คือดูใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะ ไม่จำเป็นละมั้ง เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกัน ขอดูสักตอนสองตอนก่อน ถ้าสอนตอนแรก พบว่าอุยตายห่าแล้วมีตะกอนของเก่าเยอะมากเลยเนี่ย ก็จะอ่ะมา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 ทำก็ทำวะอย่างงี้นะว่าจะทำก็ทำวะอย่างงี้ เราพูดถึง Daredevil หรือว่าตัวละครแมตต์เมอร์ดอกของชาลีคอกซ์ไปแล้วนะครับ ว่ามีโอกาสอยู่พอสมควรที่จะมุ่งหน้าตัวละครตัวนี้จะมีโอกาสเข้าไปแจมอยู่ใน Avengers Doomsday ไอประเด็นเรื่องจะมีตัวละครไหนไปอยู่ใน Avengers Doomsday บ้างเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นคำถามที่โอ้ยอดนิยมมากนะครับ นักแสดง Marvel Cinematic Universe เนี่ยโดนถามคำถามนี้บ่อยมากเลย แล้วทุกคนก็ต้องแบบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวหลุด spoil แต่เท่าที่มีการเปิดเผยออกมาเนี่ย นักแสดงที่อยู่ในนั้นแน่ๆเนี่ย และไม่อยู่ในนั้นแน่ๆเนี่ย มี 3-4 คนครับให้ดูหน่อยแล้วกัน แซมวิลสันแอนโทนีแม็กกีเนี่ย ปล่อยออกมาแล้ว บอกชัดเจนเลยว่าตื่นเต้น แล้วก็จะอยู่ใน Avengers Doomsday แน่นอน อันนี้ชัวร์ครับอันนี้ชัวร์เพราะว่า กัปตันอเมริกาตัวใหม่ ไม่อยู่ก็เฟี้ยแล้วล่ะครับนะ อีกคนหนึ่งอันนี้ก็อยู่ชัวร์เพราะว่าเปิดตัวมาเขียวปีโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ครับ ในบทของวิกเตอร์วอนดูม อันนี้ไม่อยู่ไม่ได้ ไม่อยู่แล้วตลกเลย ไม่อยู่แล้วแบบประหลาดเลยครับ เพราะว่า Avengers Doomsday ไม่มีวิกเตอร์วอนดูมไม่ได้สิ อีกคนที่ บ้านผมเรียกว่าบึดอยู่บึดไม่อยู่ เดี๋ยวผุบเดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่คือน้าเบเนดิกแคมเบอร์บาชครับ เบเนดิกแคมเบอร์บาชเนี่ยเคยตอบนักข่าวว่าไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น เดี๋ยวจะมาอีกทีเมื่อไหร่เนี่ยดรสเตรนจ์เดี๋ยวจะบอกแล้วกัน แต่ว่าล่าสุดเนี่ยพอสัมภาษณ์ อุ้ยเล่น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 พูดผิดพูดผิดมีบทบาทมีบทบาทนะก็คือ Doctor Strange นะครับ Stephen Strange นะก็อยู่ใน Avengers Doomsday Strange นี่น่าจะสำคัญครับเพราะว่าพลังของ Doctor Strange เนี่ย สามารถนำไปสู่สารพัดสารเพได้ครับสามารถนำไปสู่อะไรหลายๆอย่างได้นะตามมาด้วยคริส อีแวนครับสตีฟโรเจอร์กัปตันอเมริกาตัวเก่านะครับอันนี้ ยืนยันแล้วว่าไม่มาแน่นอนเพราะว่ากัปตันอเมริกาคนเก่าคริส อีแวนให้สัมภาษณ์ว่า ผม retire อย่างมีความสุขแล้วไม่มาแล้วแต่หมายความว่าไม่มาในฐานะกัปตันอเมริกาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าคริส อีแวนคนเขาก็พูดถึงเยอะ ว่ามันมีโอกาสที่ แกจะกลับมาเหมือนโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ คือโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์กลับมาเป็นด็อกเตอร์ดูมวิกเตอร์วอนดูมเรียบร้อยแล้วคนเขาก็ไปกากันใหญ่เลยครับว่าคริส อีแวนมีโอกาสกลับมาเป็นอะไรบ้างแคปตันเฮดราอย่างงี้ หรือว่าจะกลับมาเป็นไอ้ Human Torch ใน Fantastic Four ที่เคยโผล่มาแล้วครั้งหนึ่งใน Deadpool and Wolverine อย่างงี้ หรือว่า อาจจะกลับมาก็ได้นะเขาพูดอย่างงี้แล้วเราก็คนก็ไม่ค่อยจะเชื่อแหละครับเวลานักแสดงมาเวลพูดอะไรสุดท้ายอันนี้ไม่ตื่นเต้นนะฮะพุ่งกลับ <laughs> ไม่มาก็ประหลาดละนะไม่มาก็ประหลาดละแอนโทนีกับโจรุสโซนะครับจะกลับมากำกับหนังมาเวลอีกครั้งนะครับทั้ง Avengers Doomsday แล้วก็ Avengers Secret War นะครับรอติดตามก็แล้วกันนะ ปีหน้ามั้งใช่ไหม Avengers Doomsday อ่ะปีหน้าหรือปีนู้น Avengers หรือว่าปีนู้น 2026 ครับ Avengers Doomsday คือปีหน้า มันจะเป็นปลายปีทั้งคู่นะครับหนัง Avengers จะฉายช่วงแบบพฤศจิกาธันวาอะไรอย่างนั้นน่ะนะมันจะเป็นปลายปีทั้งคู่ก็เป็นปลายปีหน้า Avengers Doomsday แล้วก็ปลายปีมะรืนก็จะเป็น Avengers Secret War ระหว่างทางแล้วระหว่างทางหลังจากไอ้จบ Fantastic Four แล้วมันเหลืออะไรมั่งวะ เขายังประกาศยัง เขาประกาศยัง ผมจำไม่ได้เลยอ่ะเราเรียกว่า MCU Phase 6แล้วกันนะ Phase 6เท่าที่ประกาศมามีอะไรบ้างอ่ะ Spider-Man อย่างนี้เหรอ War อะไรนะอะไร Armor War อย่างนี้เหรอ ไม่เห็นหน้าดูเลย Shang-Chi เหรอ อ๋อไอ้นี่มันทำเอาเองมันไม่ใช่ของจริง ประกาศมาจริงๆยังไม่มีอะไรเลยประกาศมาจริงๆยังมีแค่ Fantastic Four เปิด Phase 6แล้วก็มี Avengers Secret War แล้วก็ Avengers Doomsday อยู่แค่นั้นเลยครับ ตอนนั้นยังประกาศเป็น Kang Dynasty ด้วยซ้ำไป <laughs> ผมถามอะคุณผู้ฟัง คุณว่าไอ้ Kang Dynasty เนี่ยไอ้ Kang เนี่ย Kang the Conqueror เนี่ยคุณว่ามันจะยังโผล่หน้ามาให้เราได้เห็นอีกไหม คือนะโจนาธานเมเจอร์แกหมดเวรหมดกรรมแล้วนะหมดเคราะห์หมดโศกไปแล้วนะไอ้น้องผู้หญิงที่มีปัญหาเนี่ยเขาถอนฟ้องไปแล้วนะคุณว่าจะกลับมาไหมเหมือนมาเวลไม่เอาแกแล้วยังไงไม่รู้เนาะ แล้วผมก็ไม่แน่ใจอะว่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับแคงอะถึงเวลานี้มันปิดสนิทหรือยัง มันไม่สนิทแน่ๆแหละเพราะว่ามันเปิดมาใน Ant-Man and the Wasp Quantumania ว่ามีแคง Council อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดอะ อันนั้นก็ตะไว้อย่างนั้นละมั้งไม่ทำอะไรต่อแล้วมั้งให้ไปล้างบางพวกมันแบบ เราจะดูมาแล้วแบบ ตายหาหมด Council เลยเนี่ยก็ไม่ work ไม่น่า work ไม่น่า work ดังนั้นเขาคงทำเป็นลืมๆไหมได้ไหม ผมว่าทำเป็นลืมๆก็ไม่ได้นะ ทำแบบทีชาร่าอย่างนั้นเหรอแบบตายแบบตายในเรื่องอย่างนี้เหรอตายก่อนในตายคือตายไปก่อนที่เรื่องจะเกิดอย่างนี้เหรอก่อนที่แคงจะยึดทุกอย่างได้แคงก็พลาดสะดุดหัวแม่ตีนตัวเองแล้วตายไปทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้มั้ง ถ้าไม่โผล่มาแล้วหายไปเฉยๆก็แปลกนะผมก็ว่าแปลกครับ มาเวลเคยทำอะไรแบบนั้นไหม เคยแต่แบบเปิดมาแล้วยังไม่เล่าเฉยๆอะแล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้จะใช้เมื่อไหร่ค่อยว่ากันอะแต่ไอแบบ ไม่เอาแล้วไม่ใช้แล้วแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับตัวละครนี้ไม่เคยมีอยู่เนี่ย เขาจะคิดได้ว่าผมว่าไม่มีนะฮะผมว่าไม่มีผมว่าเอากลับมาแต่ไม่น่าจะสำคัญมาก ผมก็คิดว่าลืมไม่ได้นะ โลกิไม่จัดการไม่ได้ไอ้โลกิมันจับไอ้นี่อยู่ไงมันอยู่ตรงนั้นน่ะ Secret Timeline น่ะจับไม่กลับไม่ได้ ผมว่ากลับมาแต่บทไม่เยอะ ผมไม่ซื้อนะไอ้กลับมาแล้วดร.ดูมกวาดยกกระเช้าเลยอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่เป็นอย่างนั้นไม่เอามาดีกว่าเป็นอย่างนั้นก็ปล่อยลืมกันเลยดีกว่าให้ตัวละครเขาพูดประมาณว่าไอ้แอนท์แมนพูดก็ได้บอก คุยกับเจนวอนไดอย่างเงี้ยว่าเจนจำได้ไหมตอนเราอยู่ใน Quantum Realm อ่ะไอ้แคงมันบอกว่ามันจะยึดโลกอะไรใช่ไหม มันหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ อาจจะแล้วดร.เจนวอนไดอาจจะบอกว่าอ๋อมันไม่ยึดไม่ได้ละไอ้ machine มันมีปัญหาแล้วมันระเบิด หนึ่งในตัวแปรของแคงอ่ะหนึ่งใน variant มันทำอะไรไม่รู้มันตูมตายไปหมดเลย <laughs> เพราะเส้นเรื่องโลกิเป็นคนคุมถามผมนะผมว่าโลกิไม่มีแล้ว ผมว่าโลกิเขาจะปิดอย่างนั้นเลย ไอ้ทอมฮิดเดิลสตันไม่มีแล้วถามผมนะผมว่ามันวุ่นวายเกินเส้นเรื่องโลกิที่มันเกี่ยวกับ multiverse อันนั้นน่ะ ใจผมอะผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยมาเวลกำลังหาทางลงเรื่อง multiverse อยู่ คือทำยังไงก็ได้ จะได้รีบปิดมันซะมันจะได้จบๆไปซะไม่อยากจะไปยุ่งเลย multiverse เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอ้ Fantastic Four เนี่ยผมว่าอาจจะเป็นฟังก์ชันสุดท้าย เกี่ยวกับ Multiverse ผมคิดเหมือนคุณหอมหัวใหญ่นะ ผมว่าเขาอาจจะตีขลุมเอาอะว่าการจบเรื่องของวิกเตอร์ไทม์ลี่ก็อาจจะทำให้เรื่องที่มันเกี่ยวกับแคงทั้งหมด หรือมันเป็นเกี่ยวกับตัวแปรของแคงทั้งหมดเนี่ย ก็ ย่อยไปเลยนะครับ ก็ย่อยๆไปเลยอะผมว่านะ เก็บแคงไว้ใช้ใน Avenger ภาคหลัง Secret War ผมว่าเขาไม่ใช้แล้วครับคุณบุญไทยเขาไม่เอาแล้วฮะเขาลืมได้ลืมได้ลืมไปเลยแล้วฮะ อ่ะจาก ยังไม่หมดมีอีกอันหนึ่ง Marvel Cinematic Universe Drax the Destroyer นักข่าวชอบคุยกับแกครับ เพราะว่าแกเนี่ย ชอบพูดอะไรรุนแรง <laughs> เดฟบาติสตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาถามอะไรที่มันเกี่ยวกับ Guardians of the Galaxy อ่ะ แกพูดจารุนแรงตลอดครับ เหมือนตอนที่เจมส์กันโดนแบนอย่างนั้นน่ะนักข่าวก็ถามเดฟ เจมส์กันโดนแบนคุณรู้สึกยังไง โอ้โห ไอเดฟบาติสตาพูดรุนแรงดีพาดหัวข่าวมันมากเลยครับ คราวนี้นักข่าวก็เลยไปถามเดฟบาติสตาเรื่องว่า คือไอ้ Guardians of the Galaxy เนี่ยมันจบ era ไปหมดแล้ว ถูกไหม มัน ผมจำไม่ได้นะว่าสถานะล่าสุดของทีม Guardian แต่ละคนเนี่ยเขาก็จัดกระจายไปทางไหนบ้าง เท่าที่จำได้คือกรูทกับร็อกเก็ตยังอยู่ในทีมอยู่ แล้วก็มีหมาตัวนั้นเข้าไปร่วมทีม มีน้องเด็กผู้หญิงที่ช่วยมาเนี่ยไปร่วมทีม แล้วก็มีไอชอนกันน่ะที่ว่าใส่หงอนไปแล้วน่ะไปเป็นอีกหนึ่งสมาชิกนั่นเป็นหน้าตาของสมาชิกชุดใหม่ของ Guardians of the Galaxy ในขณะที่ ไอ้สตาร์ลอร์ดเนี่ยกลับโลกมาอยู่กับป๋ามาอยู่กับพ่อ เนบิวล่ายังอยู่ในทีม แต่กาโมราแยกไปอยู่กับไอ้พวกสตาร์โลนแล้วไปอยู่กับพวกโจรสลัดแล้ว เดรกเหมือนกลับบ้านมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะหรือว่าผมจำผิดเดรกไม่แน่จะอยู่แล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามเอาอย่างไรก็ตาม ตัวเดฟบาติสต้าออกมาพูดเรื่องนี้แบบชัดเจนครับแกบอกว่าสำหรับผมบทเดรกปิดฉากอย่างสมบูรณ์แล้วเว้นแต่ถ้าเจมส์กันโทรมาแล้วโทรมาบอกว่าอยู่กลับมารับบท Drax the Destroyer หน่อยสิ ผมถึงจะสนใจครับแต่ถ้าไม่ใช่เจมส์นะใครโทรมาผมก็ไม่สนครับและแน่นอนว่ามันมีทางเกิดขึ้นครับการที่บอกว่าเจมส์กันจะโทรกลับมาแล้วบอกว่าเดรกผมกลับมาทำการิน4ว่ากลับมาเล่นด้วยกันหน่อยเนี่ย เดรกไอตัวเดฟบาติสต้าบอกว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้เจมส์กันอยู่ในเส้นทางที่แตกต่างและเขากำลังไปได้ดีแล้วนะครับไปได้ดีแล้วอ่ะนั่นคือเรื่องราวของ Drax the Destroyer ใน Marvel Cinematic Universe นะครับ